สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะและสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ค่ะนำการแสดงชุด พิธีกรรมรำสะเองชาติพันธุ์ส่วย แสดงในงานมหกรรมรากวัฒนธรรมของดีบ้านฉัน งานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่บริเวณจัดงานมหกรรมรากวัฒนธรรมของดีบ้านฉัน สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษนางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ให้เกียรติเยี่ยมชมบูธของสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์โดยมีนางมนวิภาโบจรัสประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์พร้อมด้วยนายวีรยุทธ์ดวงแก้วกำนันตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์ประธานสภาวัฒนธรรมแต่ละอำเภอและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ นางมนวิภาโบจรัสประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์เปิดเผยค่ะว่าวันนี้ทางสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ได้นำบูธการสาธิตอาหารปูหินมาร่วมแสดงในงานมหกรรมรากวัฒนธรรมของดีบ้านฉันงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสีเผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการนำเมนูปูหินชุบแป้งทอดซึ่งเป็นของกินตามวัฒนธรรมพื้นถิ่นของชาวบ้านภูมิสลอนอำเภอกันทรลักษ์ที่มีให้ทานปีละครั้งเพราะเป็นปูที่หามาได้ยากมากโดยปูดังกล่าวจะอาศัยอยู่บนภูเขาบนเทือกเขาพนมดงรักในซอกของภูเขาชาวบ้านจึงเรียกปูชนิดนี้ว่าปูหินเมื่อนำมาปรุงเป็นเมนูอาหารโดยการชุบแป้งทอดแล้วจะอร่อยมาก และอีกอย่างที่ทางสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ได้นำมาแสดงในวันนี้ก็คือการแสดงชุดพิธีกรรมรำสะเองชาติพันธุ์ส่วยเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งของชาวศรีสะเกษที่มีเชื้อสายกุยหรือส่วยมาจากความเชื่อในการพึ่งพาสิ่งลี้ลับของธรรมชาติในการดำรงชีวิตโดยเฉพาะวิญญาณของบรรพบุรุษเทวดาที่อยู่บนฟ้าเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษมาปกปักรักษา ผ่านร่างทรงของแม่สะเอง หรือการแก้บนที่ทำไว้เมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเมื่อมีเหตุสำคัญที่ต้องอาศัยกำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวกุยหรือสวยจะมีเชื้อสะเองแฝงอยู่ในร่างกาย จะยกให้เป็นมรดกตกทอด ซึ่งมีตกแก่ลูกสาวคนโตของครอบครัวไปเป็นทอดๆจะปฏิบัติการในเดือนสามของทุกปีเท่านั้น โดยจะทำกันเป็นกลุ่ม มีการแต่งเครื่องสังเวยประกอบด้วย เหล้าขาวบุหรี่ หมากพลู ธูปเทียน ข้าวสาร ข้าวต้มมัด กล้วยเป็นเครือบวงสรวง มีดนตรีประกอบคือซุงหรือซึง ฉิ่ง กลองแคน มีคนทรงเป็นผู้ขับร้อง และลุกขึ้นรำพร้อมกับเดินไปรอบๆวง ท่ารำมีทั้งท่านั่งรำ ยืนรำ เดินรำไปตามจังหวะและทำนองเพลง คำร้องเป็นการร้องอ้อนวอนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยรักษาหมู่บ้านชาวบ้าน ไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย ให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ เกิดขึ้นในหมู่บ้านตลอดไป อีกทั้งพิธีกรรมนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้าน ปลูกฝังคุณธรรมให้ลูกหลานรู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ปฏิบัติตามประเพณีที่ดีงามค่ะ